ค่ะวันนี้มาดูงานว่าวพัทยาค่ะ โชว์ว่าวสวยมากเลยจ้า
ปลาวาฬใหญ่
ปลาวาฬเล็กกับปลาวาฬใหญ่
ปลาวาฬใหญ่มากเลยจ้า อันนี้มีเป็นปลา โนเรมอน ตุ๊กตา
The photos coming?
สหกรรมว่าวค่ะทุกคน รัก
It's warm already.
ไหนคะ
I want to
ที่นี่เหรอ ปลาวาฬตัวใหญ่ อันนี้มีลูกด้วย หา อยากเล่นเหรอคะ นี่ไง โอ้ย แม่ลูก มี number ด้วย
Festival haben wir ja 2024. Den Spaß für Groß und Klein. Wir haben natürlich auch Wind. Total heiß zurzeit. Wir haben
สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน โอ้ย <laughs> เดี๋ยว
ชอบปลา
อานนท์ <laughs> จับได้ไหมลูก
แม่ตาอันนั้นคืออะไรอ่ะตัวสีขาวอ่ะ
เขาชื่ออะไรสีขาวก็เป็น แมงกะพรุนเหรอ
แม่กระพุนใช่แม่กระพุน แม่กระพุน แม่กระพุน นั่นน่ะแม่กระพุน ฟังแล้ว
เป็นรูปอะไรรูปตุ๊กตา
แม่ตาดูแลเข้าไปอ่ะ นะ แม่ตาดูแลเข้าไปอ่ะ
เข้าไปเลยไปเข้าไป
เข้าไปอ่ะ
เข้าไปค่ะเข้าไปเลยค่ะ อานนท์เดี๋ยวเชือก <laughs> มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ อานนท์มาทางนี้ลูก
ทางนี้อ่ะ
This side you cannot make because have too many. ไปชับไปชับไปชับได้นะลองดูนะ
อุ้ยอันนั้นมีเสียงด้วย
อ่า
มีเสียงเหมือนเครื่องบินเลย
ทำเอง
ฮะ
<coughs>
ใหญ่ก็มีจ้าซื้อมา
ตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่
เอาอะไร เอานกอะไร
ตัวกี่บาท
นี่โอเค80 บาท
180
180
180ไหนชัด
ไหน
นิกนิกนิกไอคอเฟน
เอ แพง
อานนท์
จ้าจ้า
โอ้ เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ <laughs> Yes, yeah, we can go. Didn't you say 100 บาทนะ
นะ
นี่100 บาท
Ah, that's why I say she can.
เออ
อันไหนจ้า
เชียว นี่ชัดที่ we go up ดา นี่80 บาทตัวเบลเลอร์เลย
ว่าปัดไทยปิด
ฮะ
ว่าปัดไทยปิดไปไม่ได้
บันไดปิดเหรอ
นี่
โอเค we go down. ไป เยอะมากเลยค่ะว่าว โอ้ยเดินช้าๆลูก อันนี้ 50 Schatz. This 50 Vi er kaufen for non for morgen ก็ได้นะ
Morgen?
Yeah, for morgen can for but better. Yes, we looking. 60 บาทหมดนี้ใช่ไหม
ตัวเล็ก60
อ๋อ มันขาดง่ายไหมคะ
ไม่ง่ายครับ
อ๋อ Take one what do you want? อานนท์เอารูปอะไรลูก ชอบอันไหน ชี้สิ สีเขียว
5 เมตรนะคะ คือระยะที่เราแนะนำนะคะ ให้คุณถ่ายแล้วคุณจะได้ภาพที่แบบสวยงามมากๆนะคะ ภายในงานนี้ของเราค่ะ If you want the perfect photo, we recommend you
ไปตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละให้มันขึ้นลูกนี่ไงมันจะขึ้นแล้วนี่
Showing right now 3 to 5 meter for your perfect photo, and please join hands together to share or post this event on the social media platform too. Thank you very much for your kindly cooperation. ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะเอาละค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะสำหรับการชมว่าวค่ะ บรรยากาศนะคะแดดร่มลมตกแบบนี้เย็นสบายมาก ๆ ค่ะ รวมไปถึงฝั่งทางศูนย์การค้าของเรานะคะ ก็ยังจะมี
ว่าวสวยมากเลยจ้ะทุกคน
ว่าวนะคะให้คุณเนี่ยได้ไปช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นว่าวค่ะ
นอนวิ่งไปทางนี้ลูก
แล้วก็ มีส่วนที่เป็นไทยมาร์เก็ตนะคะ ที่บริเวณชั้น G แล้วก็บริเวณซันเคนสเปซค่ะ กับศูนย์การค้าของเรานะคะ มีสินค้าไทยแล้วก็มีอาหารจัดจำหน่ายให้กับท่านมากมายด้วยกันนะคะสำหรับ
นอนมานี่นอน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 ออกมาออกมาเดี๋ยวมันโดนคอ
ค่ะก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกันได้กับ Kite Painting Campaign ค่ะ เพียงแค่ถ่ายภาพนะคะในงาน แล้วก็แชร์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ ติดแฮชแท็กนะคะกับพัทยา International Kite on the Beach 2024 #Central พัทยา เช็คอินศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาค่ะนะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกันได้เลยค่ะ And for more activity at opposite side
ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ ออกมาดูว่าวกันค่ะ
Buying kite products and นะคะที่เราจะเตรียมมาไว้ให้โดยรอบเลยค่ะ And I would like you all to join hands together to keep clean for our lovely Pattaya Beach by bring the garbage for such as the bottle of the water or other, bring it and put it into the bin that we arrange for everyone surround the Pattaya Beach.
อ่ะ
Thank you นะคะร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือ
ยืนแค่นี้พอไม่วิ่งไม่วิ่ง
รักษาความสะอาดนะคะให้กับหาดพัทยาของเราด้วยนะคะ
ไป
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใครอยากจะมาชมความ original นะคะของว่าวค่ะ
เอาวิ่งมานี่ อ่ะนอนนอนวิ่งมานี่นอน วิ่งมานี่
ตั้งแต่ปี 1950 นะคะ ก็เป็นว่าวนะคะที่เมื่อก่อนเนี่ยนำไปใช้ในกองทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐอเมริกานะคะในสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ หรือว่าจะเป็นว่าวของเล่นนะคะ อันแรกของประเทศเยอรมันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะคะใน exhibition ของเราเล็กๆด้าน
อ๋อเก่งมากเลย ทำว่าเป็นนะดึงขึ้นดึงขึ้นเลย
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken.
ใจนะคะในส่วนนี้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ Attention please, attention please. Someone who came in this event just suspect about where is the huge and colorful kite flying that we will show for you all, because of there are a lot of people bring their own kite to fly in this event. เห็นถึงการแสดงที่งดงามค่ะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของธง
ก็ฝาก ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปนัดดาชาแนลด้วยนะคะทุกคนขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ground display นะคะ
สวัสดีค่ะ
inflatable kite stick kite sport kite และอุปกรณ์เล่นลมอีกมากมายค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะพัทยา International Kite on the Beach 2024